นี่ไอโฟนนี่อ่ะ ขอมือ โอเคข้างนี้ค่ะโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ก่อนสวัสดีฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไอโฟนหันก้นนะ ไอโฟนหันก้นบีบก้นให้น้องๆดูก่อนเร็วเร็วคนเก่งเร็วเฉยนะพี่โฟนอ่ะ หนึ่งสองสามขอคว่ำหน่อยหนึ่งสองสาม นี่นะคะก้นก็แบบนี้นี่ค่ะบีบตรงนี้หนึ่งสอง สาม เห็นไหมมีอะไรปิดอุ้ย อุ้ยอันนี้บีบบ่อยนะคะเดือนหนึ่งก็ประมาณครั้งสองครั้งเลยค่ะ ก็ยังมีออกมานะคะ โอ้ไอโฟนชอบไอโฟนชอบ อ่ะเดี๋ยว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  เรียบร้อยค่ะ อ่าเป็นอันสะอาดเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะนั่งคอยนั่งนั่งลง อ่ะพี่นั่งลงก่อนอ่าขอมือ ขอมือ ข้างนี้ เอาขอขอก่อนขอ ขอ ไม่ขอก่อน นั่งเฉยก่อนนั่งเฉยก่อนนั่งนั่งลง ขอ ไม่ไม่สวัสดีขอก่อนขอ ขอ ขอ อืมเก่งจุ๊บ โอเคป่ะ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 